นี่จ้ะหวัดดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้ยายพินจะมาทำคลิป บ้านของฉันนะจ๊ะ เห็นเพื่อนๆก็ทำคลิปบ้านกัน ยายพินก็เลยอยากให้ดูบ้านยายพินบ้าง ว่าบ้านอะ บ้านทรงสมัยใหม่มันก็สวยนะบ้านปูนมันก็สวยจ้ะ แต่ว่า แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเนาะบ้านยายพินมัน อยู่จังหวัดลพบุรีจ้ะมันมีโอกาสน้ำท่วมจ้ะ ก็เลยต้องปลูกบ้านบ้านสองชั้นจ้ะ นี่บ้านหลังนี้ปลูกตั้งแต่พศสามแปดนะจ๊ะ ก็ ถ้าสามแปด ตอนนี้หกสิบสาม เท่ากับบ้านนี้ปลูกมายี่สิบห้าปีแล้วจ้ะ ยังไม่ล้าสมัยนะยี่สิบห้าปีเนี่ย ขอบอกเลยว่ายังไม่ล้าสมัยจ้ะ ตอนนั้นยายพินสร้างด้วยงบสองแสนบาทจ้ะบ้านหลังเนี้ย แต่ตอนนี้ถึงมีเงินเป็นล้านก็คงจะสร้างไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่าไม้ที่ยายพินสร้างเป็นไม้ประดู่ ไม้ประดู่ไม้มะค่า มีไม้เนื้ออ่อนหน่อยเดียวสมัยก่อนแถวบ้านยายพินป่าไม้มันเยอะยายพินก็เลื่อยไม้ไว้ทำโน่นทำนี่เนาะ ทำบ้านนี่แหละบ้านหลังเก่าอ่ะแต่นี่พอลาปลูกจริงแล้วยายพินก็ไม่ได้ใช้นะจ๊ะ บ้านไม้มันจะคลาสสิกอย่างหนึ่งถึงจะเก่าขนาดไหนก็ ดูดูดูแบบดูดีอะจ้ะ ถึงยายพินจะทำมาแล้วยี่สิบกว่าปียี่สิบห้าปีบ้านหลังนี้ก็ยังไม่ล้าสมัยจ้ะ เขาเรียกทรงอะไรทรงบังกะโลธรรมดาจ้ะ แต่อันนี้ยายพินมาต่อเติมทีหลังนะโรงรถเนี่ยงบสองแสนเนี่ย ยายพินเพิ่งจะทำเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอันเนี้ยอีอีนี้อีสองช่องนี้รถรถตะแดงกับรถลูกสาวนี่ทำตั้งแต่ เป็นสิบปีแล้ว แต่อันนี้ยายพินเพิ่งจะมาทำปีที่แล้วอันนี้จอดรถลูกเขย เพื่อนๆอาจจะสงสัยโหทำไมบ้านยายพินมีที่จอดรถเยอะจัง รถทุกคันใช้งานหมดทุกวันจ้ะ อันนี้ลูกเขยยายพินขายของอันนี้รถแฟนยายพิน เวลาไปไล่ไปนาทำงานอันนี้รถตะแดงรถแฟนยายพินและอันนี้ที่จอดรถลูกสาวยายพิน ช่องว่างเนี่ย ลูกสาวยายพินก็ต้องขับรถไปทำงานวันละ ห้าสิบโลทุกวันนะจ๊ะไปกลับก็ร้อยโลเกือบร้อยโล ไม่เกือบหรอกวันละร้อยโลก็ต้องมีรถเป็นส่วนตัวอีกคันหนึ่ง ไอ้นี้รถยายพิน อันนี้รถลิงจ้อยของยายพินรถประจำตำแหน่งสำหรับทำนา และนี้รถหลาน รถหลาน เห็นเพื่อนๆทำคลิปบ้านทำบ้านบ้านปูนสวยๆยายพินยายพินก็ชอบนะบ้านปูนอะแต่เมื่อสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วก็นิยมบ้านไม้กันเนาะ ยายพินก็เลยสร้างด้วยบ้านไม้จ้ะ เนื้อที่เท่าไหร่ล่ะเนื้อที่ยี่บ้านยายพินเนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางวานะ ทั้งปลูกต้นไม้กินด้วยอะไรด้วยบ้านมันก็จะรกๆหน่อยเพราะคนทำนาจะไม่มีเวลาว่างจ้ะไม่มีเวลามาทำความสะอาด แล้วเห็นที่กองหยุมๆนั่นก็ปุ๋ยจ้ะ ปุ๋ย และนี่ที่จอดรถลูกชายยายพิน อันนี้เขาก็ต้องมีอีกลูกชายก็ต้องใช้เวลาเพราะยายพินป่วยบ่อยจ้ะ ต้องไปหาหมอบ่อยถ้าไม่มีรถใหม่แล้วเวลาเข้ากรุงเทพแล้วยายพินก็จะลำบากรถเก่าก็เข้าไม่ได้ลูกชายยายพินก็เลยบอกแม่ป่วยบ่อยต้องมีรถสำรองไว้คันหนึ่งในบ้าน ไว้พายายพินไปหาหมอ แล้วบ้านนี้ทำไมสะดวกสบาย เนื้อที่ใช้สอยสะดวกสบายยายพินจะบอกว่าบ้านยายพินทำเป็นรูปตัวแอลจ้ะ ยายพินพาไปดูนะ อันนี้สถานที่นั่งเล่นของหลานของเล่นหลานเยอะแยะไม่ได้เก็บทิ้งหรอกจ้ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูในครัวยายพินเนาะ เข้าทางนี้เนี่ยนี่วันนี้ยายพินอากาศมันชื้นยายพินขังให้ทองหยอดไว้ในนี้ เข้าตรงนี้ พอเข้าตรงนี้ปุ๊บนี่ ที่อาหารการกินที่นอนเล่นของยายพิน อันนี้เป็นห้องห้องยายพินเข้ามาเป็นห้องยายพินปุ๊บ นี่ห้องลูกชาย และนี่ห้องลูกสาว เห็นไหมพื้นที่สะดวกไหม อันนี้เป็นที่นั่งกินข้าว นั่งกินข้าว ทะลุกันได้เลย พอ อันนี้โรงครัว โรงครัวยายพินยาวไปเลยไม่ใช่ห้องครัวนะเขาเรียกโรงครัว อาหารวัตถุดิบอะไรจัดเตรียมก็จะมาไว้แถวนี้ อันนี้เตา บ้านของฉัน อันนี้สามารถเดินรอบได้รอบบ้านเลยจ้ะ วกกลับไปทางนี้ อันนี้ห่วงยางของเล่นหลาน พอวกกลับไปตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเดินวนกลับมาตรงนี้สะดวกสบาย ทองหยอด เมื่อกี้ยายพินเปิดมันก็หนีออกนี่กันไม่ให้ทองหยอดออกไปเล่นข้างนอกอากาศมันชื้นๆกลัวฝนตกแล้วไปเล่นเปิดดูดูเด็ดูเด็ ดู แล้วหลังบ้านก็เป็นลานซักล้างจ้ะ พวกซักผ้า ทำอะไรต่ออะไรก็ไปหลังบ้านหมดเลยยายพินก็ทำที่ลานซักผ้าไว้เดี๋ยวไปดู ไม่ให้ดูห้องนอนหลักอาย อันนี้ลานซักผ้าบ้านยายพินเห็นไหม ฟาร์มที่คนเยอะเครื่องซักผ้าสิบสี่กิโลอ่ะ ใหญ่มาก อย่างนั้นไม่ไม่พอประชาชนจ้ะ ยายพินก็จะซักผ้าสักหน่อยหนึ่ง แล้วนี่หลังบ้านยายพิน มีใบเตยมีข่ามีของกินทั้งนั้นเนี่ย ยายพินปลูกไว้มะม่วง ห้องน้ำอยู่นอกตัวบ้านจ้ะมันอยู่ในตัวบ้านเนี่ยแต่ว่ายื่นออกมาข้างนอกแต่ต้องเข้ามาจากในบ้านจ้ะ แต่เนี่ยไม้ที่ยายพินเก็บไว้เนี่ย ที่ยายพินว่าจะเอาเก็บไว้เป็นโกดังเลยนะเนี่ยไม้เก่าที่เหลือจากทำบ้านบ้าน ไม้ที่เหลือจากยายพินทำบ้านเนี่ยยายพินจะเอาไปทำบ้านหลังข้างนอกที่ยายพินบอกว่า ยายพินจะไปอยู่กลางทุ่งอ่ะอีกสองปีอ่ะเนี่ยคือไม้อันนี้แหละจ้ะ ไม้ที่ยายพินเก็บสะสมไว้เนี่ย โครงไม้ถึงมันจะเก่าเป็นโครงสังกะสีมันจะเก่ามันจะยังไงก็ช่างเหอะยายพินว่ามันก็น่าดูจ้ะ เพียงแต่เราต้องระวังดูแลเรื่องปลวกเท่านั้นแหละ อันนี้ใบเตยยายพิน ปลูกไว้เยอะ แต่ไม่ได้ขายหรอกนะ ปลูกไว้เวลานั้นก็มีคนเขามาขอประจำอ่ะแม่ค้าขนมอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครใช้อะไรก็มาขอ เพราะยายพินปลูกไว้ไม่ได้คิดขายจ้ะเนี่ยอย่างบ้านยายพินนะมันรก รกรุงรังเดี๋ยวขอเปิดน้ำซักผ้าก่อนเนาะ ผ้ายายพินก็จะซักอาทิตย์ละสองครั้งจ้ะ จะมีข้อแม้ว่าเสาร์อาทิตย์มันจะเป็นวันซักผ้าของลูกชายกับลูกสะใภ้จ้ะ ลูกชายกับลูกสะใภ้ทำงานเป็นกะเขาจะหยุดเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ยายพินซักได้ทุกวันแต่เสาร์อาทิตย์จะเป็นวันซักผ้าของลูกยายพินจ้ะมันจะปันเวรกัน บอกว่าครอบครัวที่ว่าอยู่กันหลายๆคนเขาอยู่กันได้ยังไงถึงไม่มีปัญหากันมันจะต้องมีกฎมีระเบียบจ้ะ ยายพินพาไปดูข้างนอกเนาะ อันนี้ตู้เย็นยายพินตู้เย็นกับข้าวตู้เย็นใหญ่อันนี้ตู้เย็นขนมหลาน พาไปดูดอกไม้ดอกไม้ที่ยายพินปลูกไว้เนาะ เพื่อนๆดู ไม่ได้พาขึ้นไปดูบนบ้านนะไม้กระดานยายพินลงไว้นี่ไว้ชะแลกลงยูนิเทนไว้ขึ้นเงา เนี่ย ถึงไงมันก็ดูดีจากบ้านไม้อะ ถ้าเราบ้านปูนมันก็ดีมันก็สวยงามจ้ะ สวยงามแต่ว่าถ้าเราทำชั้นเดียวเวลาน้ำท่วมแล้วมันจะไม่มีที่อยู่จ้ะอย่างบ้านยายพินน่ะ เหตุผลที่ว่าต้องทำสองชั้นแต่เดี๋ยวนี้บ้านปูนก็ทำสองชั้นกันได้สวยๆแล้วจ้ะ พามาดูต้นไม้สวยๆเนี่ยเขาบอกว่า ปลูกต้นไม้แล้วถ้าต้นไม้ออกดอกแล้วก็มันจะไอ้นี่ อะไรนะ ต้นไม้ที่ว่า ชื่อเพราะๆเนี่ยออกดอกออกยอดใหม่แล้วก็เจ้าของจะรวย ไปดูเนี่ย จันแดงยายพินออกดอกละ ออกสองดอกเลยเห็นไหม สามดอกเลยเนี่ยเห็นไหมหนึ่งดอก สองดอกสามดอกงอนี่ดอกนะ ยังไม่บาน จันแดงสวยๆ แต่อีนี้เศรษฐีเอ้ยไม่ใช่เศรษฐีอะไรนะ กุมารแดงเรียกทรัพย์ก็ออกยอดใหม่แต่ยังไม่มีดอก แล้วอีนี้ อะไรนะโชคเก้าชั้นก็ออก อะไรไม่ว่าหลักมาอันนี้เนี่ย เจ้าของขายทิ้งให้ยายพินมาสี่สิบบาทเขาบอกปลูกกับเขาไม่ยอมขอดยอมงอใบมันเหยียด มาอยู่กับยายพินยังไม่พอเดือนเลยเศรษฐีขอดทรัพย์ เขาบอกว่าถ้าไปอยู่กับคน กำลังจะรวยแล้วก็เขาจะเริ่มขอดคนจะมีเงินนะจะเริ่มขอด ไม่ต้องต้นไม้ออกดอกแล้วต้นไม้ไม่ต้องขอดแล้วยายพินก็บอกได้เพราะว่าตอนนี้ข้าวท้องแล้ว อีกสองเดือนยายพินก็ได้ตังค์แล้ว ถึงไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่หมอดูก็ดูดูจ้ะ บอกถ้าจะมีโชคมีลาภเนี่ย มีได้ได้มีจะตังมีรายได้ขึ้นมาแล้วก็ใบไม้จะขอดเนี่ยเริ่มขอดแล้วเนี่ย ตอนยายพินเอามาที่แรกใบเดย์เลย แต่นี่เริ่มขอดแล้ว ไม่ใช่ขอดเพราะว่ายายพินได้ตังค์เพราะว่าใบไม้ขอดหรอกนะ แต่ยายพินจะได้ตังค์เพราะว่าข้าวยายพินกำลังจะแก่จ้ะ ยายพินอยากจะอวดเนี่ย กวนอู อันนี้เขาชื่อกวนอูนะเนี่ย แต่อันนี้ชื่อกวนอิมจ้ะเจ้าแม่กวนกวนอิมในนี้เจ้าพ่อกวนอู ยายพินได้มาคู่กันเลย ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ้านของฉันอันนี้ปุ๋ยยายพินยังไม่ได้ทำเนี่ยไปเอาไอ้ กากถั่วมา ไก่สุดสงวนเจ๊ทำไมใบบอนของยายพินตั้งเดเลยเนี่ยดูยายพินทำค้ำไว้นะสวยงามไหม ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ